บรรยากาศดีดีนะคะ มีดอกไม้ให้ชื่นใจนะคะทุกคน ฝนตกมานะคะเมื่อวานนะคะ ทุกคน ฝนตกมานะคะเมื่อวานนะคะ บรรยากาศดีดีนะคะ มีดอกไม้ให้ชื่นใจนะคะ ฝนตกเมื่อคืนนะคะ ทุกคนน้ำก็จะมีขังๆบ้างนะคะ น้ำก็จะมีขังๆนะคะ ก็จะมีคนมาออกกำลังกายบ๊ายบายค่ะ เจอคลิปหน้านะคะทุกคน ฝนตกเมื่อคืนนะคะ ทุกคนน้ำก็จะมีขังๆบ้างนะคะ เช้าๆนะคะ มาเดินรับอากาศดีๆนะคะ กับต้นไม้นะคะสวยๆนะคะทุกคน บรรยากาศดีๆนะคะ มีดอกไม้ให้ชื่นใจนะคะนะคะยามเช้านะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ตอกเข็มโดน ที่สนามบาสก็จะมีน้ำขังนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เจอคลิปหน้านะคะทุกคน นี่กับฝนตกนะคะ ทางเดินก็สวยงามนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เจอคลิปหน้านะคะทุกคน นี่กับฝนตกนะคะ ทางเดินก็สวยงามนะคะทุกคน ฝนตกเมื่อคืนนะคะ ทุกคนน้ำก็จะมีขังๆบ้างนะคะ ที่สนามบาสก็จะมีน้ำขังนะคะทุกคน นี่กับฝนตกนะคะ ทางเดินก็สวยงามนะคะทุกคน บรรยากาศนะคะ เช้าๆนะคะ มาเดินรับอากาศดีๆนะคะ กับต้นไม้นะคะสวยๆนะคะทุกคน ที่สนามบาสก็จะมีน้ำขังนะคะทุกคน ดอกสวยๆเลยค่ะทุกคน ไปนะคะยามเช้านะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ น้ำก็จะมีขังๆนะคะ ก็จะมีคนมาออกกำลังกาย เนื่องจากฝนตกนะคะ ทางเดินก็สวยงามนะคะทุกคนไปนะคะยามเช้านะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ กับทับทิมนะคะทุกคนออกลูกนะคะ ทุกคน ฝนตกมานะคะเมื่อวานนะคะ บรรยากาศดีดีนะคะยามเช้านะคะสดชื่นมากค่ะ สวัสดียามเช้าที่สดใสค่ะ เอาดอกเข็มสวยๆริมรั้วมาฝากนะคะ บรรยากาศนะคะ เป็นสนามเด็กเล่นหมู่บ้านนะคะทุกคน สดชื่นมากค่ะ อากาศดีๆนะคะทุกคน ฝนตกเมื่อคืนนะคะทุกคนน้ำก็จะมีขังๆบ้างนะคะ กับทับทิมนะคะทุกคนออกลูกนะคะ มาเดินรับอากาศดีๆนะคะ ยามเช้านะคะ มาเดินรับอากาศดีๆนะคะ ยามเช้านะคะทุกคน ฝนตกมานะคะเมื่อวานนะคะ เช้าๆนะคะ มาเดินรับอากาศดีๆนะคะ กับต้นไม้นะคะสวยๆนะคะทุกคน สวัสดียามเช้าที่สดใสค่ะ เอาดอกเข็มสวยๆริมรั้วมาฝากนะคะ ไปนะคะยามเช้านะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ฝนออกดอกสวยงามมากค่ะ บรรยากาศนะคะ เป็นสนามเด็กเล่นหมู่บ้านนะคะทุกคน เนื่องจากฝนตกนะคะ ทางเดินก็สวยงามนะคะทุกคน สดชื่นมากค่ะ อากาศดีๆนะคะทุกคน กับทับทิมนะคะทุกคนออกลูกนะคะ บรรยากาศนะคะ เป็นสนามเด็กเล่นหมู่บ้านนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เจอคลิปหน้านะคะทุกคน เนื่องจากฝนตกนะคะ ทางเดินก็สวยงามนะคะทุกคน เช้าๆนะคะมาเดินรับอากาศดีๆนะคะ กับต้นไม้นะคะสวยๆนะคะทุกคน บรรยากาศดีๆนะคะ มีดอกไม้ให้ชื่นใจนะคะ ตอกเข็มโดน ดอกสวยๆเลยค่ะทุกคน มาเดินรับอากาศดีๆนะคะ ยามเช้านะคะเช้าๆนะคะ มาเดินรับอากาศดีๆนะคะ กับต้นไม้นะคะสวยๆนะคะทุกคน มาไปนะคะยามเช้านะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ตอกเข็มโดน เนื่องจากฝนตกนะคะ ทางเดินก็สวยงามนะคะทุกคน ตอกเข็มโดน บรรยากาศนะคะ เป็นสนามเด็กเล่นหมู่บ้านนะคะทุกคน บรรยากาศนะคะ ทุกคน ฝนตกมานะคะเมื่อวานนะคะ ฝนตกเมื่อคืนนะคะ ทุกคนน้ำก็จะมีขังๆบ้างนะคะ ตอกเข็มโดน เนื่องจากฝนตกนะคะ ทางเดินก็สวยงามนะคะทุกคน ดอกเยอะ